สหรัฐส่ง THAAD ไปเกาหลีใต้ กองทัพสหรัฐได้เริ่มส่งระบบป้องกันขีปนาวุธ THAAD ไปยังเกาหลีใต้ แม้ว่าจะได้รับการคัดค้านจากประเทศจีนอย่างรุนแรง THAAD ย่อมาจาก Terminal High Altitude Area Defense และประกอบไปด้วยรถบรรทุกติดตั้งฐานยิง ระบบเรดาร์ที่เคลื่อนย้ายได้ รวมทั้งศูนย์ควบคุมและศูนย์การสื่อสาร ระบบนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อยิงสกัดจรวดขีปนาวุธทอดตัวพิสัยใกล้ กลาง และขีปนาวุธทอดตัวพิสัยปานกลาง เมื่อระบบเรดาร์ตรวจพบขีปนาวุธ เป้าหมายจะถูกระบุก่อนที่จะมีการยิงสกัด โดย interceptor จะทำลายขีปนาวุธด้วยพลังงานจลน์ในช่วงระยะสุดท้าย ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารกล่าวว่า ความไม่พอใจของจีน มีสาเหตุมาจากความสามารถด้านเรดาร์ของระบบ THAAD ซึ่งอาจจะถูกนำมาใช้สอดแนมระบบขีปนาวุธของจีน